ขออัดวิดีโอนะคะ เด็กๆคะสวัสดีเด็กๆนะคะ เด็กคะวันนี้เนาะเราจะมาเรียนบทที่3นะคะ ในหนังสือวรรณคดีลำนำบทที่3เรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ คุณหนอมจะเข้าสู่วิดีโอให้เด็กๆได้ฟังเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เด็กๆดูนะคะ คุณหนอมจะแชร์วิดีโอให้เด็กๆนะคะ ในการแชร์วิดีโอนี้คุณหนอมจะเป็นคนอ่านเอง แต่ใครที่ไม่ได้เอาหนังสือไปด้วยนะคะ ในที่ทำงานของคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ว่ากัน ให้เด็กๆดูที่วิดีโอที่คุณอ๋อมแชร์ให้ที่คุณอ๋อมจะอ่านให้ฟัง คุณอ๋อมไม่ให้วิดีโออ่าน แต่คุณอ๋อมจะเป็นคนอ่านเอง แต่ให้เด็กๆดูตาม คุณอ๋อมบางคุณอ๋อมอาจอ่านเร็วกว่าวิดีโอ เพราะวิดีโอมันช้านะคะ มันขึ้นอยู่กับเน็ตของแต่ละคน ให้เด็กๆดูเองนะคะ ถ้าได้ยินเสียงเด็กๆได้ยินเสียงไหมลูก คุณอ๋อมเปิดอย่างนี้เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ
หนึ่งค่ะ
หนูได้ยินอ่อนๆค่ะ
อ๋อได้ยินแต่ได้ยินนิดเดียวใช่ไหม
อ่อนมาก
ได้ยินนิดเดียวครับ
อันนี้เป็นหนังสือเรียนภาษาหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่3นะลูก เด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ เรื่องเด็กเอ๋ยเด็กน้อยนะคะ เขาบอกว่าคนขายหนังสือเล่เดินเล่ขายหนังสือไปตามหมู่บ้านต่างๆ เขาเดินขายหนังสือตั้งแต่เช้าจรดเย็น บางวันขายได้มาก บางวันขายได้น้อย เขาเป็นคนหนุ่มอารมณ์ดี ชอบอ่านหนังสือให้เด็กๆฟัง ถึงแม้ไม่มีใครช่วยซื้อหนังสือ แต่เขาก็ไม่เคยบ่น วันหนึ่ง คนขายหนังสือเล่เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เวลาเที่ยงวันอากาศร้อนจัด แดดแผดประกายจัดจ้าน คนขายหนังสือเร่สะพายกระเป๋าใส่หนังสือมาหยุดพักใต้ร่มไม้ใหญ่กลางหมู่บ้าน เขาเช็ดเหงื่อตามใบหน้า และเปิดกระติกยกน้ำเย็นขึ้นมาดื่ม จากนั้นก็ปูเสื่อลงบนพื้นแล้วเปิดกระเป๋าหยิบหนังสือมาวางเรียงอย่างเป็นระเบียบ ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือเล่จัดหนังสือของเขาอย่างมีความสุข เขามีหนังสือหลายประเภท มีหนังสือนิทานเรื่องสัตว์ต่างๆ หนังสือ ความรู้รอบตัว หนังสือฝึกคัดลายมือ และวาดภาพ หนังสือการ์ตูน หนังสือสารคดีและนวนิยายสำหรับผู้ใหญ่ เด็กๆหลายคนที่กำลังเล่นอยู่ใกล้ๆรีบเข้ามามุงดูคนขายหนังสือเร่ด้วยความสนใจ บางก็ส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนๆให้เข้ามาดูด้วย ไม่นานใต้ร่มไม้แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยเด็กๆที่กำลังลุมล้อมคนขายหนังสือ ของเล่นมีไว้เล่น หนังสือมีไว้ให้อ่าน ใครอยากอ่านหนังสือเชิญเล่เข้ามา เล่เข้ามา คนขายหนังสือเล่เริ่มส่งเสียงเชิญชวน เมื่อเห็นเด็กๆตีวงล้อมมา เรามีหนังสือหลายประเภท หนังสือการ์ตูน หนังสือนิทานของเด็กๆ หนังสือความรู้รอบตัว อยากได้เล่มไหนก็ลองอ่านดู ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะอะไร คนขายหนังสือเร่ร้องขายหนังสืออย่างสนุก คำพูดและท่าทางของเขาทำให้เด็กๆพากันหัวเราะชอบใจ เด็กหลายคนเริ่มเข้ามานั่งหยิบหนังสือขึ้นเปิดดู บางคนก็แอบดูอยู่ด้านหลัง อยากได้เล่มไหนก็เลือกเอาตามใจชอบ คนขายหนังสือเร่พูดต่อไปอีก หนังสือคือเพื่อนของเรา หนังสือดีๆมีไว้ให้อ่าน ไม่อ่านไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะอะไร เด็กๆพากันเลือกดูหนังสือ บางคนวิ่งกลับไปเอาเงินจากบ้าน คนที่ไม่มีเงินซื้อก็เปิดหนังสือขึ้นมาดู บางคนซื้อหนังสือเล่มเดียว บางคนซื้อหนังสือหลายเล่ม แต่บางคนก็ไม่ซื้อ ไม่ซื้อไม่หา ไม่ว่ากะอะไร คนขายหนังสือเร่รับเงินค่าหนังสือไปพูดไป เขามีความสุขและพอใจที่เด็กๆพากันสนใจหนังสือ เขาอยากให้เด็กทุกคนในโลกนี้รักหนังสือ และอยากอ่านหนังสือ ด้วยเหตุนี้เขาจึงเลือกมาเป็นคนขายหนังสือเล่ เด็กชายคนหนึ่งตัวเล็กกว่าใคร เขานั่งเปิดหนังสือเล่มแล้วเล่มเล่า เล่มนี้ก็สวย เล่มนั้นก็น่าสนใจ เขาเปิดไปเลือกไป แต่ไม่มีหนังสือเล่มใดที่ถูกใจสักเล่มเดียว ไม่มีเล่มไหนที่เธอถูกใจเลยหรือ คนขายหนังสือเล่ถามเด็กชายตัวเล็ก เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองคนขายหนังสือ ใบหน้าของเขาหม่นเศร้า เขาไม่รู้ว่าจะเลือกเล่มไหนดี เด็กชายพูด พลางเปิดหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ พูดภาพสัตว์ต่างๆที่อยู่ในเรื่อง แล้วหันไปเปิดหนังสือการ์ตูน เขาตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกเล่มไหน เด็กๆที่เลือกหนังสือได้เล่มที่ถูกใจ ต่างพากันทยอยกลับบ้าน พวกเขาอยากไปถึงบ้านเร็วๆ เพื่อจะได้อ่านหนังสือ เด็กๆมีความสุขที่ได้อ่านหนังสือที่ตนเองชอบ ไม่นาน ใต้ร่มไม้ใหญ่ก็เหลือแต่คนขายหนังสือเล่กับเด็กชายตัวเล็ก เขายังนั่งจ้องมองดูกองหนังสือ ใบหน้ามอมแมมของเขาดูยุ่งยากใจ เด็กน้อย ฉันรู้ว่าเธอชอบอ่านหนังสือ และอยากอ่านหนังสือ แต่ทำไมเธอไม่ลองเลือกมาสักเล่ม คนขายหนังสือเล่พูดกับเขาอย่างอารมณ์ดี ผมอยากอ่านหนังสือทุกเล่มครับ แต่ไม่รู้จะเลือกเล่มไหนดี เพราะผมอ่านหนังสือไม่ออก เด็กชายตัวเล็กพูดเบาๆ คนขายหนังสือเล่มองเด็กชายอย่างเข้าใจ แล้วยิ้มให้ ไม่เป็นไร ถึงเธออ่านหนังสือไม่ได้ ฉันจะอ่านให้เธอฟัง จริงหรือครับ เด็กชายถามอย่างไม่เชื่อ พี่จะอ่านหนังสือให้ฟังจริงๆหรือครับ คนขายหนังสือเล่ไม่ตอบ แต่หันไปเลือกหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่ง เขาเปิดหนังสือช้าๆ แล้วเริ่มอ่านให้เด็กชายฟัง เด็กน้อย เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย คนขายหนังสือเล่อ่านหนังสืออย่างมีความสุข เด็กชายตัวเล็กก็อ่านตามอย่างมีความสุข คนหนึ่งอ่านนำ คนหนึ่งอ่านตาม เมื่ออ่านจบ คนขายหนังสือเร่ก็อธิบายเรื่องที่อ่านให้ฟัง
เค็ม ไม่ได้บอกอะไร
เรื่องที่เราอ่านบอกว่าเด็กๆทุกคนต้องเรียนหนังสือ เพราะจะได้มีวิชาความรู้ เธอยังเป็นเด็ก เธอก็ต้องขยันเรียนหนังสือ จะได้อ่านหนังสือออก พอเธออ่านหนังสือออก เธอก็จะได้อ่านหนังสือทุกเล่มที่เธอชอบอย่างไรล่ะ เด็กชายยิ้มอย่างพอใจ ตรงนี้นะลูกถึงนี้นะเขารู้สึกสนุกที่ได้อ่านหนังสือกับคนขายหนังสือเล่ จึงคะยั้นคะยอให้คนขายหนังสือ อ่านหนังสือให้ฟังอีก คนขายหนังสือเล่หยิบหนังสือขึ้นมาอีกเล่ม เลือกเปิดหนังสือที่ต้องการแล้วพูดกับเด็กชายตัวเล็กว่า เอาล่ะเราจะลองอ่านอีกเรื่องฉันคิดว่าเธอน่าจะชอบเหมือนกัน เด็กชายตัวเล็กขยับเข้ามาใกล้คนขายหนังสือเล่จ้องมองที่หน้าหนังสือแล้วเขาก็ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิม นะต่อไปนะคะ คนขายหนังสือเล่ ลูบหัวเด็กชายอย่างเอ็นดูแล้วเริ่มอ่านเรื่องใหม่ให้เด็กชายอ่านตาม วิชาหนาเจ้า เกิดมาเป็นคนหนังสือเป็นต้นวิชาหนาเจ้าถ้าแม้นไม่รู้อดสูอายเขาเพื่อนฝูงเยาะเย้าว่าเง่าว่าโง่ลางคนเกิดมานะคะลางคนเกิดมาไม่รู้วิชาเคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขาเพราะเง่าเพราะโง่บ้างเป็นคนโซเที่ยวขอก็มี ดูนะคะถ้ารู้วิชาประเสริฐหนักหนาชูหน้าราศีจะไปแห่งใด มีคนปราณียากไร้ไม่มีสวัสดีมงคล นี่เป็นบทร้อยกองง่ายๆสำหรับให้เด็กๆฝึกอ่านคนขายหนังสือเร่อธิบายเมื่ออ่านจบ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ประโยชน์ของการเรียนถ้าเราไม่รู้หนังสือหรืออ่านหนังสือไม่ออก คนเราก็จะหัวเราะเยาะเอาได้ เด็กชายตัวเล็กพยักหน้าอย่างเข้าใจ ตอนนี้เขารู้สึกอายที่อ่านหนังสือไม่ออก ไม่กล้าพูดอะไรอีก คนขายหนังสือเร่สังเกตได้ เขายิ้ม และลูบหัวเด็กชายตัวเล็กเบาๆไม่มีใครอ่านหนังสือออกตั้งแต่เกิดหรอกนะ ถ้าอยากอ่านหนังสือออกเราก็ต้องเรียนหนังสือ ต้องขยันไปโรงเรียนทุกวัน และต้องฝึกอ่านหนังสือทุกวัน ถ้าเธออยากอ่านหนังสือเก่งก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากๆเด็กชายตัวเล็กพยักหน้ารับคำอีกครั้งคราวนี้เขายิ้มออกมาได้ ดูนะคะ เธออยากได้หนังสือเล่มไหนล่ะ เลือกหยิบเอาสิ ฉันจะให้เธอไว้อ่านโดยไม่ต้องซื้อ เด็กชายตัวเล็กทำตาโตเหมือนไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน พี่จะให้หนังสือผมจริงๆหรือครับ เขาถาม ใช่ คนขายหนังสือเล่บอก ฉันจะให้เธอเอาไว้หัดอ่าน ถ้าเธอขยันอ่านบ่อยๆ ไม่ช้าก็จะอ่านได้ เด็กชายยิ้มอย่างดีใจและพูดว่า ขอบคุณครับ แล้วรีบเลือกหนังสือขึ้นมาหนึ่งเล่ม หนังสือที่เขาเลือกเป็นหนังสือนิทานเกี่ยวกับสัตว์ เขาอยากได้หนังสือเล่มนี้มานานแล้ว ใต้ร่มไม้ใหญ่ อากาศสดชื่นเย็นสบาย คนขายหนังสือเล่กับเด็กชายตัวเล็กกำลังช่วยกันเก็บหนังสือใส่กระเป๋า คนขายหนังสือเร่มีความสุขที่ได้อ่านหนังสือให้เด็กชายฟัง เด็กชายตัวเล็กก็มีความสุขที่ได้รับหนังสือจากคนขายหนังสือเล่ผู้ใจดี เขาบอกกับตัวเองว่าจะต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้ได้ในเร็ววัน และหากคนขายหนังสือเล่ผ่านมาอีกครั้ง เขาจะอ่านหนังสือให้คนขายหนังสือเร่ฟังบ้าง เด็กๆได้ฟังแล้ว คนที่อ่านหนังสือยังไม่คล่อง มีความตั้งใจอยากที่จะอ่านหนังสือให้มันอ่านได้ไหมคะ ฮะ เด็กๆมีความตั้งใจ จะมีความตั้งใจ มีความขยันที่จะอ่านหนังสือไหมลูก ฮะ คุณหอมฝากนะ ใครที่อ่านหนังสือยังไม่คล่อง เขียนยังไม่คล่อง หรือคนที่อ่านคล่องแล้ว เขียนคล่องแล้ว ให้ฝึกฝนให้มากที่สุด หนูถึงจะเก่งนะคะ ถึงจะอ่านคล่อง อย่าคิดว่าตัวเองอ่านคล่อง บางคำเป็นคำยาก เราต้องฝึกอ่านบ่อยๆ อ่านอยู่ทุกวัน คุณครูจะสั่งเรื่องการบ้านการอ่านหรือไม่ได้สั่ง แต่ถ้าเด็กๆอ่านทุกวัน เมื่อครูหนอมส่งลิงก์ข้อสอบให้ หนูสามารถทำข้อสอบในรายวิชาภาษาไทยได้ สิ่งที่ครูหนอมจะฝากเด็กๆก็คือครูหนอมจะสอบนะคะ ครูหนอมจะส่งลิงก์ข้อสอบให้ในวันศุกร์หรือวันจันทร์ บางคนยังไม่ทำข้อสอบหลักการใช้ภาษาเลยนะ ใครที่ยังไม่ทำ ทำด้วยนะคะ ทบทวนเนื้อหาบทที่2บทที่3และบทที่4ด้วยนะคะ อ่านทุกวัน อ่านจนจำได้ พอคุณออมส่งลิงก์ให้สามารถตอบได้เลย โดยไม่ต้องไปทบทวนอีก ถ้าใครอ่านทุกวัน คนนั้นจะเป็นคนเก่ง แต่ถ้าคนที่ไม่อ่านเลย คนที่ไม่เคยหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเลย คุณหนอมอ่านให้ฟังแล้วก็แล้ว ไม่พยายามฝึกฝนตนเอง หนูทำยังไงหนูก็ไม่อ่านเก่งนะลูก นะสิ่งที่คุณหนอมฝากนะคะคนที่ยังอ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องนะคุณหนอมก็ยังฝากเหมือนเดิมนะ ทีนี้เอาหนังสือทักษะขึ้นมาเราเรียนเกี่ยวกับเด็กเอ๋ยเด็กน้อยเกี่ยวกับคนขายเล่มาแล้วคนขายเล่มาขายหนังสือใต้ต้นไม้ใช่ไหมคะแล้วก็มีเด็กๆเข้ามามุงดูในหนังสือที่เขาขายนั้นมีหลาย เรื่องมีหลายเล่มเลยมีหลายเรื่องนะคะอย่างเช่นนิทานอย่างเช่นสารคดีหนังสือความรู้รอบตัวหนังสือเกี่ยวกับสัตว์เยอะแยะเลยนะคะที่เขาเอามาขายทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันลูก เด็กๆดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งเด็กๆดูแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า หนังสืออ่านหนังสือวรรณคดีลำนำเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งทำไม คนขายหนังสือเร่จึงเลือกมาทำอาชีพนี้เพราะอะไรลูกเพราะอะไรคนขายหนังสือเร่จึง
เพราะอยากให้เด็กทั้งโลกนี้อ่าน
เพราะอยากให้เด็กอยากให้
ค่ะ
อ้าวเก่งมากเก่งมากค่ะเขียนลงไปลูกเขียนลงไป
โลกรักอ่านหนังสื อ
เขียนลงไปค่ะเพราะเขียนลงไปเดี๋ยวคุณน้องเขียนด้วยนะคะ เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมคนขายหนังสือเล่จึง ขายหนังสือเล่นะคะ เพราะชอบอ่านหนังสือให้เด็กๆฟังเขียนลงไปลูก เพราะชอบ เพราะชอบอ่าน หนังสือ ให้ เด็กๆฟัง และ มีและด้วยนะคะ และ อยากให้คนบนโลกรักหนังสือและอ่านหนังสือ ใครทำไมไม่ปิดไมค์ลูก ทำไมไม่ปิดไมค์ เด็กๆเขียนลงไปลูกตัวเล็กไหม ตัวเล็กไหมลูกคุณหนอมเขียนให้ตัวเล็กไหมคะ ถ้าเล็กบอกนะ มองเห็นไหมมองเห็นไหมลูก รีบทำค่ะ รีบทำค่ะเดี๋ยวคุณอ๋อมเช็คชื่อนะ ใครที่เปิดไมค์ปิดไมค์นะคะรบกวนคนอื่นนะคะ ใครที่เปิดไมค์ปิดไมค์รบกวนคนอื่นค่ะเพราะว่าเพื่อนๆเขาตั้งใจทำงานนะคะอย่าเปิดไมค์นะคะ ตังมาไหมลูกตังมาไหมคะตัง
ผมเสร็จแล้วครับ
ตังมาไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ตังมาไหมคะคุณหอมถามว่าตังมาไหมไม่มานะ ยูโรมาไหมคะยูโร
มาครับ
อังเปามาไหมลูกอังเปา
มาครับ
อังเปามานะคะพีพี พีมานะคะแพมมาน้ำปั่นมาไหมลูกน้ำปั่น
มาครับ มา
น้ำปั่นมาไหมคะไม่มานะ
มา
น้ำปั่นไม่มา แพมแพมมา อัคร
ครูครับปิดแชทได้ไหมมีแต่คนพิมพ์เล่นครับ
ใครพิมพ์เล่น
ผมมอง
ใครพิมพ์เล่นคะ
ผมมองไม่เห็นเลย ผมไม่เห็นตัวหนังสือเลย
ใครพิมพ์เล่น
กันกับมังกรกับ แพมแพมครับกันมังกรแพมแพม
งงอะไรคะพากันงงอะไร งงอะไรคุณอ๋อมถามก่อนงงอะไรคะ
ไม่รู้ ไม่รู้
บอกว่างงงอะไร คงมั่นมาไหมคะคงมั่น
มาครับ
ต่อเงิน ต่อเงินมานะคะ
มาครับ
ในเปรมไม่มาคงมั่นมา แคนมาลูกแคนมาไหมลูกแคนไอแคน
มาครับ
ไอแคนมากันมาโปเต้มาไหมโปเต้
มาครับ มาครับ
โปเต้โปเต้มาพลอยมาไหมลูก พลอยมา
มาค่ะ
อิงมาไหมลูกอิง
มาค่ะ
ก้าวมาไหมคะก้าว ก้าวไม่มานะคะก่อบุญมา คุณหอมเห็นอยู่พอเพียงมา ทีมาไหมลูกที
มาครับ
ทีมา นันย่ามาไหมนันย่าไม่มา เฟรมมาไหมลูกเฟรม เฟรมมาไหมคะเฟรมมานะเฟรมมา
มาครับ
ต่อไป ยาย่ามาไหมคะยาย่า ยาย่าไม่มานะคะ ยาย่ามา ปอนสีเทาข้าวหอมมา แพนมา อังเปามาไหมลูกอังเปา เปามาไหมลูกเปา
มาครับ
เปามานะ
มาครับ
น้ำมนต์มา โอบุญสีทอนซินมาหนูเล็กมาไหมลูกหนูเล็ก
มาค่ะ
หนูเล็กมาน้ำอิงมา เคียมา หนูดีมาไหมลูกหนูดี หนูดีมาไหมคะหนูดี หนูดีไม่มานะคะแซนมาไหมคะ แซนไม่มาไปเปอร์มา ไปเปอร์มานะคะ เอา น้ำเพชรมาไหมลูกน้ำเพชร น้ำเพชรมา ไอซ์มาไหมลูกไอซ์ ไอซ์คะ
มาค่ะ
ไอซ์มานะ ไอซ์มา ไอซ์แล้วก็คินเนตมาไหมคะคินเนต คินเนตมานะ
มาค่ะ
เตชิน เตชินมาไหมลูกโอเคมิ้นมาไหมคะมิ้น
มาครับ มาครับ
มิ้นมาไหมลูกมิ้น มิ้นไม่เห็นนะ พี่ยาย
มาครับ
มังกร
มาครับ
อาชิ อาชิ ไม่มานะคะ
มาครับ มาครับ
คุณมา
มาครับ
โอเคครับคุณหนำเช็คให้แล้วลูกเสร็จหรือยังข้อหนึ่งเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
ข้อหนึ่งเสร็จหรือยังเสร็จแล้วนะคุณหนำต่อไป
แล้วครับ
ไปต่อนะคะ ต่อไปลูก ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองค่ะลูก อันนี้คือข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขาถามว่า หนังสือที่คนขายหนังสือเล่นำมาขายถ้านักเรียนจะเลือกซื้อคิดว่าจะเลือกซื้อหนังสืออะไร ประเภทอะไรนะคะแล้วก็บอกเหตุผล อันนี้ตัวอย่างที่คุณหนำทำให้ดูคุณหนำบอกว่าคุณหนำเลือกซื้อหนังสือนิทานเหตุผลของคุณหนำก็คือมันให้ความรู้แล้วก็ให้ข้อคิดนะคะ อันนี้นะ ข้อที่สองนะ ถ้าเด็กๆชอบหนังสือสัตว์เด็กๆก็เขียนลงไปค่ะชอบหนังสือสัตว์เพราะอะไรเพราะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แบบนี้ก็ได้ ชอบหนังสือความรู้รอบตัว เพราะให้ความรู้มากมายแบบนี้ได้หมดเลยนะคะคำตอบได้เยอะแยะเลยไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณหนอมนะอันนี้คุณหนอมทำเผื่อเพื่อนคนที่อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่องนะคะ มีใครสงสัยไหม
ตอนยังเป็นเด็กผมก็ชอบนิทานตอนเป็นเด็กอยู่นะครับ
สารคดีผมชอบสารคดีที่สุด
หนังสืออะไรก็ได้ให้ความรู้ทั้งหมดเลยนะคะ ตอบลงไปลูก หนังสือคือเพื่อนของเรานักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้ไหมคะ นักเรียนคิดว่าหนังสือคือเพื่อนของนักเรียนไหม คือไหมคะ เห็นด้วยไหม
เป็นค่ะ
เห็นด้วย
ค่ะ
เพราะว่าหนังสือให้อะไรลูก หนังสือให้อะไรเด็กๆจึงเห็นด้วยเพราะอะไรคะ
ความรู้ความรู้ค่ะ
หนังสือให้ความรู้ให้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน ใช้คลายเหงาก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้คือหนังสือนะคะ
คุณครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ รอเพื่อนก่อนนะคะ เหลือเวลาอีกไม่ถึง1 นาทีนะคะ จะหมดไปนะคะ พรุ่งนี้เด็กๆค่อยเจอกับครูหนอมอีกรอบนึงนะคะ